สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้องฮอดแล้ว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 ฮอดใส่แล้วพี่น้อง งานกาชาดบางปะอิน นี่พี่น้องครับอำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาพี่น้องนี่พี่น้องมีงานครับลงไปเลย มาเลยพี่น้องที่มาเนาะมาแล้วมาแล้วมาแล้วเลยไปเลยไปเลยตรงเข้าไปตรงเข้าไปนี่เลยพี่น้องมาแล้วมาแล้วจะเฮ็ดงานแล้วเฮ็ดงานแล้วบ้านนี้มาพี่น้องนี่ครับสถานที่มาเลยครับพี่น้องนี่ครับพี่น้องสถานที่นี่ครับพี่น้องที่งานเข้ามาแล้วนี่ครับไปไปไปนั่นเปียะนั่นเปียะไม่มีลมเลยนั่นเปียะเหยียบดูได้เลยเหยียบดูได้เลยตรงไปนี่ได้เนี่ยตรงมาได้บ่มีลมโอ้สบายสบายนี่ครับพี่น้องกระนั้นแค่มาแล้วเนาะนี่เนาะเรื่องของน้ำเดี๋ยวรอกันเดี๋ยวรอกันรอกันนั่งแกะมาก่อนเดี๋ยวจะทักหาก่อนหากินข้าวกินน้ำมันตัวเออนี่ครับพี่น้องสถานที่กับพอดีพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศสถานที่ ป้ายประเจอเลยพี่น้องภูมิใจหลายพี่น้อง สาวน้อยลำเพลิน show ว่าซะ มือแรกพี่น้องมีงานสิบมือ สาวน้อยลำเพลิน show เป็นประเดิมมือแรกพี่น้องสุดยอด นี่พี่น้อง มือนี้มาให้กำลังใจกันหลายๆด้วยพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง หน้าเทศบาลบางปะอินนี่พี่น้องตรงข้ามกันนี่สี่แยกกันไฟแดงนี่พี่น้องแยกไฟแดงเนี่ย ยังไม่ทันหูกันยังไม่ทันหูกันรอกัน รอกันนั่งแก่มาก่อน จอดเทียบหาก่อน รถลำโพงบ่ได้ออกมาเตี่ย บ่ได้ออกมาพร้อมกันเตี่ย จะทางลาแป๊บนึง เราจะทักบอก เจ้าทักหาก่อน มื่อนี้นาสิบ่ได้เต็มแล้วมื่อนี้ ไอ้ ลำโพงออกมาน้ำบ่เนี่ยออกมาพร้อมกันบ่
เดี๋ยวครับเขาอันนั้นมันมันสิได้ล็อกมันก่อนจังซี่เพราะรถรถพวกมันอย่างนั้นเขามาแล้วมันมีหม้องจอดกันไหมเวลาขยับรถมันสิยาก
รถลำโพงมาได้อยู่เออเดี๋ยวที่ลำโพงออกมาก่อน
รถไฟรถไฟออกมาแล้ว
เออรถไฟรถลำโพงมาโลดได้อยู่ดอกผู้มันมีผู้ ผู้ซอกผู้ผู้ เราถามคุณได้อยู่ เพราะว่าจะน้อยก็รถบัสจะพอมารถตอนนั้นมาเอามาแต่รถทีมงานเอามาก่อนรถลำโพงกับรถไฟนั่นแหละ โอ้มันกว้างอยู่ทั้งผู้ เฮ้ย
นั่งรถขนเขามาทั้งหมดเลยเด้อ
แม่เลยมาเลยครับเพราะว่ามันมีบางจอดอยู่ เพราะว่ารถล่างรถขนตรงไม้แล้ว ออกมาเลยออกมาเลย มันมีบางจอดอยู่เห็นบ่ไอ้พุ่น บางกว้างเลย แต่รอให้กำนันแกมาชี้บอกจุดแป๊บนึง เออเดี๋ยวต้องชี้บอกดอก เพราะว่ามีบางจอดอยู่ได้อยู่ได้อยู่พี่ เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนแป๊บนึง
ตั้งเลยเด้อ ตั้งห่างจากรถ
นี่ครับพี่น้อง งานกาชาดบางปะอิน อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพี่น้องเนาะ สาวน้อยลำเพลิน show เป็นมือแรกเลย โอ้ที่งานกับพากันกินข้าว พาได้หยังกินเนาะ โอ้เอากิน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  เฝ้ากินเฝ้าไง <laughs>
เบิดเบิดไงเหรอละ
นี่พี่น้อง พากันหนาไซไปเลยเลยนอนสี่มือ <laughs> ลุยระบาดเนี่ย ปกติพอกำนันแกเรามาไหนป่านนี้ เราสิมาไหน เราสิมาถ่าแต่เสาเลยปกติ แล้วก็สิบอกจุดเขาเลย ก็ถือว่าโอเคดอก บ่แคบบ่กว้าง รอแล้ว ก็ออกมาเบิ่งกันก็โอเคมีบางจอดได้อยู่ พุ่นเดียวทั้งพุ่นเดียว กว้างอยู่ทั้งนั้น มือแรกบ่ปานไหนดอกเพิ่นเพิ่นยังบ่ทันลงตัวดอก เฮาประเดิมมือแรกให้อยู่ ถ้าออกงานมันประเดิมมือแรกใครแน่เด้ บ่ต้องดมเงี้ยวมาหยัง <laughs> นี่พี่น้องเอา นี่พี่น้อง งานกาชาดบางปะอินนะพี่น้องเด้อมาให้กำลังใจในหลายๆนะพี่น้อง มื้อนี้ชัวร์แน่นอนพี่น้อง ชัวร์ชัวร์ห่วย อย่าอย่าว่าเถอะชัวร์ชัวร์ นี่พี่น้อง เอาข่าวกุ้มปิดพี่น้อง มื้อนี้วันที่หนึ่งนะเอาเก้าสิบเก้าบาทละที่เหลือสามสิบเอ็ดบัญชีช่วยกันไหนยังว่ากันพี่น้องครับถ้าเบิ่งทางเพจสาวน้อย ลำเพลินโชว์หรือว่าถ้าเบิ่งอ่ะของบอสโจได้อพี่น้องเด้อ ยมนี่นะพี่น้องเนาะเอาคลิปนี้ฝากไว้สำนี้คลิปหน้าจะพอไหมพี่น้อง เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้องเนาะ นี่พี่น้องให้กำลังใจทีมงานเฮาสาวน้อยลำเพลินโชว์พี่น้องเราจะสู้ไปด้วยกันพี่น้องไปกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ